ครับ ผมจะพาพี่น้อง มาชมบรรยากาศอีสานบ้านทุ่งนะครับกระท่อมบ้านนาอีสานบ้านนาเรานะครับ พี่น้องครับ ครับดูครับผมมีนาฬิกาดูมีไฟมีพลังงานโซลาร์เซลล์ส่องสว่าง สว่างทั้งคืนครับพี่น้องครับผม ดูนะครับมองมีหมองนอนมี ฟืนไว้ดังไฟครับ อยู่แบบพอเพียงบ้านๆครับผมนี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องครับเดี๋ยว พาพี่น้องมาชมกันครับผม ผมจะพาพี่น้องมาตามติดชีวิตแบบ ลูกทุ่งอีสานบ้านนาครับผมนี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศแบบทงไฮทงหน้านะครับนี่ ครับที่ภาพขอไปชมข้างในจังหน่อยครับเป็นนาของญาติพี่น้องติดกันครับผม ผมสิพามารีวิวครับมารีวิวมาดูครับบรรยากาศครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโครงการอันเดียวกันครับขุด ลงไปข้างล่างรถแมคโครขุดลงข้างล่างครับอย่างนี้ครับ ครับ แต่ว่าผมสิพามาเบิ่งบรรยากาศทงไฮทงหน้า เขาเพิ่นงามอีหลีครับผมเขานี่ เป็น ญาติพี่น้องทางพ่อใหญ่ครับผม ญาติพี่น้องทางพ่อใหญ่ผมครับ ดูครับข้าวสวยมากเลยครับโอ้ข้าว หวานได้แบบบ่มีหญ้าเลยครับ บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศเป็นสุดยอดเลยครับมีกกตาลแต่ว่ากกตาลเพิ่นจุดไฟแล้วมันลามขึ้นไปข้างเทิงครับผมโอ้เดี๋ยวบ่ใต้หรอกครับ มันลามมันใบใหม่มันหลายครับผม ครับนี่บัวครับเพิ่นเอามาปลูกมันขยายเองครับผม บัวขาวครับบัวไหวปลาครับผมพี่น้อง บรรยากาศครับเพิ่นเลี้ยงงัวครับเพิ่นเลี้ยงงัวนำเพิ่นเลี้ยงควายนำครับผม ชีวิตลูกทุ่งบ้านๆแบบนี้หายากเลยครับเสมอนี้นับวันยิ่งหายาก หาที่ให้เป็นแบบนี้หายากครับผม บรรยากาศครับ อยู่ติดกับฝั่งห้วยฝั่งหนองครับผม ท่ามกลางธรรมชาติ พายุก็สิเข้ามาครับพี่น้องครับผม เพิ่นก็เฮ็ดคอกงัวคอกควายข้างแบ่งกันครับผม ครับผมนี่ครับ พังดินไว้ให้น้ำให้งัวครับผม บ่ต้อง อันนี้ยากครับผมบ่ต้องตักยากครับผมแต่ว่าน้ำฝนบ่ตกสิเพิ่นก็ต้องอาศัยน้ำจากเฮือนมาครับผมน้ำจากสระนี่ครับนี่ ครับผมน้ำ งัวเพิ่นงามครับผมงัว3 ตัว พันธุ์บรามันครับผม บรรยากาศเราดีดีครับ ยามนั้นเราก็ยามหนาวยามไอ้น้ำหลากครับผมก็ได้โตงป้าได้หยังกินครับผมนี่ฝนลงเม็ดละ น้ำก็สิไหลมาป้าก็หลายครับป้าขึ้นมันอยู่นี่ครับมาออกกันอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ครับผม กระท่อมน้อยครับผมอยู่แบบมีความสุขครับผม พิธีเพิ่นเล่าก็ขึ้นไป เฮือนนะครับผมเล่าก็ ต้องกเวียนเราก็มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเบิดมือเบิดเว้นครับผมแล้วก็ ขึ้นไปพักได้ลูกเต้าเพิ่นแล้วก็ลงมาครับผมแล้วก็ขึ้นไปพักอยู่บ้าน เพิ่นก็อยู่บ้านใกล้ๆนี่แหละครับผม เบิ่งนะครับเป็นตะมวนบ่ครับพี่น้องเอ้ยมีอูมีเพลนอนแล้วก็ มีงัวมีควายอยู่เป็นหมู่เป็นพวกครับผมอยู่เป็นเพื่อนครับผมนี่ครับ เราอยู่แบบเรียบง่ายครับผมสังคมชนบท มีหม่องใบเพื่องใบฟางครับผมสบายเลยครับ แล้วก็บ่ได้สร้างยากเลยครับผมเราก็เฮ็ดง่ายๆเองครับผมแล้วก็ มีหลอดไฟ แล้วก็มีอันคือเนาะครับมีอันไว้นาฬิกาให้เบิ่งเวลาว่าจักโมงจักโมงครับผมนี่ สุดยอดเลยครับผมนี่ ครับ โอ้ห้องน้ำแล้วก็มีตู้ไว้ให้งัวให้ควายครับผม ห้องน้ำก็อยู่ทางพุ่นนะครับพี่น้องครับ งัวควายเราหลายแห่งครับผมงัวเราควายหลายกว่าพอผมอีกครับผม มีตั้ง2 4 6 8 9 10ตัวครับ ครับผมสุดยอดเลย บักตาลตัวนี้ก็เป็นหน่วยครับผม ครับมีน้ำไว้ให้เตรียมพร้อมไว้ตลอดเลยครับ ตอนนั้นแล้วก็เอาไปผูกเอาไปปล่อยเอาเกี่ยวหญ้าให้กินครับผม บรรยากาศดีครับผมเราเฮ็ดครับผม เราเฮ็ดไว้ครับผมมองนี้มองประตูให้หลอดออกมากินน้ำครับผมนี่ เฮ็ดง่ายๆเองครับผม โอ้พี่น้องเอ้ย มันสิตอดไปแล้วครับมันเจาะไอ้ไม้ครับผม เพิ่นมีหมอง3ช่องมี2ไว้กินครับผมถ้าอันเดียวมันแหง่กันครับผมมันผูกไว้บ่ผูกไว้บ่ได้ครับมันชนกัน แบ่งกันเนี่ยแบ่งกันเลยครับแยกกันเลย แยกกันไว้เลยครับผม เป็นควาย พื้นบ้านเฮาเนี่ยครับผมเสาแกนหลอนโอ้บ่อย่างแก่นเลยครับเสามันคือ ครับผม ห้างให้ยาแล้วก็เฮ็ดมั่นคงถาวรครับผม ขี้งัวเราขี้ควายเราก็ไปใส่ผักใส่หญ้าใส่กล้วยใส่หยังแล้วก็งามครับใส่ข้าวใส่หยังครับผม บ่ลำบากได้ใส่ปุ๋ยเลยครับอันใส่แต่ขี้งัวขี้ควายก็พอแล้วครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับ ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ บรรยากาศพี่น้องครับ ป่าก็หลายครับผมแต่ว่าแตะกี้หลายกว่านี้ครับผมสมัยแต่ก่อนสมัยแตะกี้นี่หลายแฮงสมัย แต่ก่อนนี่มีกระต่ายป่านะครับผมเป็นป่าได้หมู่นี้นี่เป็นป่าเพิ่นก็เลี้ยง บ่ได้เลี้ยงแล้วเพิ่นไม่ได้ว่ากระต่ายมันอยู่นี่เองมันอยู่แต่ก่อนแต่กี้ครับ ซุมื้อนี้ก็ เป็นป่าเขาหมดแล้วครับก็หายากครับแนวก็หนีไปอยู่ภูเขาหมดแล้วครับผม ไปอยู่ป่าอยู่หยังหมดแล้วครับ ครับผมเบิ่งจักหน่อยแค่นี้แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศบ้านเฮาครับพี่น้องครับง่ายๆเฮา เราก็เฮ็ดง่ายๆเองครับพี่น้องครับ บรรยากาศเถียงนากระท่อมเราก็เฮ็ดง่ายๆบ่ยาก เสาปูนนี่ครับผมก็เฮ็ดเอาเตียงมาตั้งไว้ครับ โอเคแล้ว แล้วก็ต่อถืบหม้องจอดรถหม้องจอดหยังเราก็มีแล้วเฮ็ดเรียบร้อยหม้องไว้ถ่านไว้หยังเก็บฟืนก็ดี ดีครับผมก็ไม้เก่าๆเขาเราแค่แลไม้ ยูคาเฮานี่แหละครับผมไม้ที่เกิดอยู่ในฝั่งห้วยธรรมชาตินี่แหละ เอามา ฟันๆตอกๆตีๆก็ได้แล้วครับผม นี่ก็ทนคือกันเลยนี่ทนเลย งัวมาอยู่นี่แข็งแรงครับผม อยู่ข้างนอกครับ งัวนี่บ่มีลูกบ่มีหยังเลยงัวนี่ บ่คืออยู่ นำที่แออัด อันนี้อยู่ในทุ่งโล่งครับผม แข็งแรงเด้อนี่ไม้ไผ่นี่ผู้ไม้ยูคา แข็งได้เลยแข็งเหนียวเด้อนี่อยู่ในร่มแฮ่งทนเป็น10ปีพู้นเด้อสิบอก แล้วปลูกข่าปลูกหยังเห็นบ่อยู่ข้างคอกงัวคอกควายมันสิงามครับผม ปลูกข่าปลูกหยังมันสิงาม ห้างไว้ยาว่าเราเฮ็ดบ่ทันแล้วตัวนี้ ตกมาก็เปเบิดเลยนี่มันชนกันล่ะ ครับผม แต่ว่าเขาเรางามอีหลีครับพี่น้องอ่อนซ้อนเด้ นี่เวลาปลามาก็สิปลาก็สิขึ้นนี่แหละขึ้นท่อน้ำนี่ขึ้นไปหน้าผมครับขึ้นไปหน้าน้องแล้วก็หน้าผม ปลาขึ้นไปหากิน เวลาลมหนาวนะปลาขึ้นจากข้างล่างมาครับผมนี่ ท่ออยู่นี่นี่ ใส่ตรงใส่หยังนี่ถือคักเลยนี่ ปลาขึ้นมาสาแล้วก็ขึ้นไปพุ่นครับผม เขาเรางามแฮง ครับผมมาฝากพี่น้อง ส่ำนี้แหละครับผมบรรยากาศ ภูเขา ลมเย็นๆครับพี่น้องครับ น้ำเต็มสระเลย สระผมน้ำบ่ทันเต็มอยู่ สระเพิ่นน้ำเต็มแล้ว ใส่น้ำไหลลงมาจากนาอ่างใหญ่นาผมนั่นล่ะไหลลงมาอยู่นี่มากองกันอีหลีอยู่นี่เบิด มีแต่ไม้บกเลยครับไม้ตาดก็มีครับเอาไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยัง ไม้ตาดต้นบักใหญ่นาเพิ่นนี่ นี่ครับมีส่ำนี้กินคนเดียวก็เบิดแล้วครับผมถ้าแม่นว่าบ่มีหนี้มีสินนี่ เฮ็ดแต่ล็อกเดียวรูเดียวนี่ของยายนะครับของแม่ใหญ่ นี่ส่ำนี้ก็พอแล้ว ติดกันกับนาพ่อติดกันกับนาผมครับ ติดกัน